สวัสดีผู้ชมที่รักทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสูงวัยใกล้หมอ พื้นที่ของคนวัยเกษียณที่อยากเข้าใจร่างกายตัวเองแบบไม่ต้องเปิดตำรา รายการนี้เชื่อว่า ความรู้ไม่ควรทำให้เรารู้สึกผิด แต่ควรทำให้เรากล้ากลับไปดูแลตัวเองอีกครั้ง และที่สำคัญเราไม่สอนแต่เราชวนคิดค่ะ วันนี้เราอยากเริ่มต้นด้วยเรื่องเล็กๆ ที่หลายคนอาจมองข้าม แต่กลับทำให้คนนับล้านไม่เคยได้นอนเต็มคืนเลยสักครั้ง คุณเคยไหมคะ นอนเร็วแล้วแต่ตี 2ต้องลุก ไม่ได้ดื่มน้ำก่อนนอนเลย แต่ยังต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำ พอตอนเช้าก็รู้สึกง่วง เหนื่อย งง ทั้งที่เหมือนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย บางคนพยายามลดน้ำเย็นก่อนนอน บางคนเลิกกินข้าวเย็น แต่ก็ยังตื่นเวลาเดิมทุกคืน มันเป็นเรื่องของวัย หรือมีบางอย่างที่เรายังไม่เคยมองให้ถูกจุดกันแน่ และคุณอาจไม่เชื่อว่า แค่ของว่างเล็กๆ ก่อนนอนที่คุณคิดว่าปลอดภัย อาจเป็นต้นตอของปัญหานี้ทั้งหมด และเรื่องแบบนี้เราคงเดาเอาไม่ได้ ต้องฟังจากคนที่เห็นปัญหานี้กับตาตัวเองมานับพันครั้ง หมอผู้สูงวัยจากญี่ปุ่นที่ยังลงพื้นที่ดูแลคนวัย 60 ขึ้นไปด้วยมือของเขาเอง เขาเชื่อว่าคนสูงวัยไม่ควรต้องอดนอนเพื่อจะได้แก่ช้า แต่ควรนอนหลับได้เพราะเข้าใจว่าร่างกายกำลังต้องการอะไร หมอมาโคโตะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับหมอนุ่น หมอว่าเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เคยเจอเองก็คงยากจะเข้าใจ หมอเองเคยมีช่วงที่ต้องลุก3 ครั้งต่อคืน ทั้งที่ไม่ได้กินอะไรผิดเลย จนได้เจอกับผู้สูงวัยหลายคนที่ไม่ได้กินเยอะแต่กินผิดจังหวะ และนั่นแหละครับที่เปลี่ยนความเข้าใจของหมอไปทั้งชีวิต หมออยากให้เราลองหลับตานึกภาพกิจวัตรช่วงค่ำของแต่ละคนดูนะครับ บางคนเลิกดื่มน้ำตั้งแต่5 โมงเย็นแต่ยังตื่นฉี่ตอนตี 2บางคนเลือกดื่มแต่น้ำแร่เย็นๆ เพราะคิดว่าสะอาด บางคนกินแตงโมหรือผลไม้เย็นๆ เพื่อดับร้อน บางคนไม่กินอะไรเลย แต่หิวก่อนนอนก็เลยหยิบโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวมาสักถ้วย ฟังดู healthy ใช่ไหมครับ แต่คำถามคือแล้วทำไมเรายังตื่นตอนเดิมทุกคืน
หนูว่าประโยคนี้คงแทงใจหลายคนนะคะลุงหมอ เพราะในคลินิกก็เจอบ่อยค่ะ คนที่พยายามดูแลตัวเองแทบทุกทาง ไม่กินเค็ม ไม่กินเย็น ไม่ดื่มน้ำหลัง3 ทุ่ม แต่พอตี 3ยังต้องลุกเข้าห้องน้ำแล้วกว่าจะหลับอีกที คือฟ้าเริ่มสว่าง
หมอก็เจอเคสบ่อยครับ โดยเฉพาะคนที่เริ่มอายุเข้าเลข 6 เลข 7 คนไข้บางคนของหมอใช้วิธีจดตารางเข้าห้องน้ำเหมือนปฏิทิน ทุกจุดที่วงกลมไว้คือตี 2หรือตี 3แบบเป๊ะๆตลอดทั้งเดือน บางคนเปลี่ยนเบาะ เปลี่ยนหมอน เปลี่ยนยา ก็ยังตื่นที่เดิม สุดท้ายกลับมาคำถามเดิมว่า ร่างกายกำลังปลุกตัวเองเพราะอะไร
และที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่การตื่นแบบสะดุ้ง แต่เป็นการตื่นแบบธรรมดาเกินไป จนคนคิดว่ามันคือเรื่องปกติของวัย ทั้งที่จริงอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังถูกกระตุ้นแบบซ้ำๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ใช่ครับ แล้วหลายคนคิดว่าถ้าไม่ดื่มน้ำก็ไม่มีเหตุให้ต้องฉี่ แต่ลืมไปว่าน้ำมันอาจไม่ได้มาจากน้ำเปล่าเสมอไป บางคนแค่กินข้าวต้มร้อนๆที่ใส่ซีอิ๊วเยอะหน่อย กินผลไม้ชิ้นเล็กๆก่อนนอน หรือจิบน้ำสมุนไพรกล่องแบบไม่มีคาเฟอีนแต่หวาน ทุกอย่างนั้นร่างกายมองว่าคือของเหลวที่ต้องขับออก ไม่ใช่ของที่ควรเก็บไว้ตอนพัก
ลุงหมอคะ แปลว่าไม่ใช่แค่ปริมาณน้ำที่เราดื่ม แต่มันคือชนิดของน้ำที่ร่างกายเจอใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ของเหลวที่มีน้ำตาลสูงหรือโซเดียมสูง แม้เพียงนิดเดียวในช่วงที่ร่างกายเตรียมพัก จะถูกประมวลว่าต้องรีบจัดการ แล้วไตก็จะเริ่มทำงานทันที โดยไม่รอให้เราหลับลึกก่อน บางเคส คนไข้กินกล้วยสุกจัดหนึ่งลูก กับนมถั่วเหลืองหนึ่งแก้วก่อนนอนทุกวัน พอตื่นกลางดึก เขาคิดว่าเป็นเพราะวัย ทั้งที่จริงคือน้ำตาลรวมในมื้อนั้นเกิน 25 กรัม แล้วร่างกายจำได้ว่าทุกคืนต้องขับออก พอถึงเวลาก็ปลุกตัวเองโดยอัตโนมัติครับ
น่ากลัวตรงที่ว่ามันกลายเป็นวงจรที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง โดยที่เราไม่รู้เลยว่าต้นตอคืออะไร
ใช่ครับ และที่น่าห่วงกว่านั้นคือ เมื่อวงจรนี้เกิดขึ้นนานเข้า มันจะเริ่มฝังลงในระบบประสาทอัตโนมัติ เหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าที่ไตปล่อยออกมา โดยไม่ต้องถามเราแล้วว่าอยากตื่นไหม หมอเคยดูผลตรวจของคนไข้ที่นอนหลับไม่ลึกเลยเป็นเดือน ทั้งที่ผลเลือดดีทุกอย่าง แต่พอปรับของว่างก่อนนอนแค่1 สัปดาห์ ตารางตื่นกลางดึกที่เคยเป๊ะทุกคืนก็เปลี่ยนทันที
ฟังแล้วหนูอดคิดไม่ได้เลยค่ะว่า บางทีสิ่งที่เราทำเพราะแค่หิว อาจกลายเป็นตัวที่ทำให้เรานอนไม่เต็มคืนไปทั้งชีวิต
หมออยากฝากไว้ว่า พฤติกรรมตอนเย็นคือจุดตั้งต้นของความลึกในการนอน ถ้าเราเลือกถูก มันจะต่อเนื่องไปถึงฮอร์โมน สมอง หัวใจ และอารมณ์ในวันถัดไป แต่ถ้าเลือกผิด ร่างกายจะวนกลับมาเริ่มวันใหม่ ด้วยความเหนื่อยซ้ำๆแบบที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ
และเพราะแบบนี้แหละค่ะ ที่เราต้องฟังต่อว่า จริงๆ แล้วร่างกายเรากำลังขับของเหลว หรือกำลังขับความเคยชินผิดๆออกไปกันแน่
หมออยากชวนคุณผู้ชมลองนึกตามแบบนี้ครับ สมมุติเราดื่มน้ำเย็นแค่ครึ่งแก้วตอน6โมงเย็น แล้วนอนตอน4ทุ่ม แต่ดันตื่นตอนตี 2ทุกคืน โดยที่ก่อนนอนก็ไม่กินอะไรหนัก ไม่เค็ม ไม่หวาน ทุกอย่างเหมือนจะดีหมด แล้วทำไมร่างกายยังปลุกตัวเองขึ้นมา เพื่อขับอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็น
มันเหมือนร่างกายกำลังตอบสนองกับอะไรที่เราไม่ได้สังเกต แต่ก็ยังทำอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บางครั้งสิ่งที่กระตุ้นไม่ใช่ปริมาณของเหลว แต่คุณสมบัติของของเหลวที่ร่างกายไม่ไว้ใจ น้ำตาลสูงเกินไป ไตขับ น้ำมันเกินไป ระบบน้ำดีทำงาน โซเดียมสูงเกินไป ร่างกายดึงน้ำเข้าไปเจือจาง แล้วขับออก ถ้าเรากินของเหล่านี้ในจังหวะที่ใกล้เวลานอนแม้แค่นิดเดียว ระบบในร่างกายจะเริ่มตื่นตัว ทั้งที่สมองกำลังจะปิดสวิตช์หลับ
แล้วมันจริงไหมคะ ที่มีบางคนกินน้อยมาก กินของเบาด้วยซ้ำแต่ยังตื่นตอนเดิมเหมือนถูกตั้งปลุก
หมอมีเคสคนไข้คนหนึ่งครับ อายุ 72 ปี กินแค่น้ำต้มใบเตยไม่หวาน กับกล้วยครึ่งลูกทุกคืน แล้วก็ตื่นตรงตี 3เป๊ะทุกวัน พอเปลี่ยนมาเป็นชาอุ่นแบบไม่หวานเลย กับข้าวโอ๊ตนิดเดียว กลับนอนได้ยาวขึ้นเกือบ 5 วันติด ถามว่าทำไม คำตอบคือ ใบเตยที่เขาต้มไว้ใช้ใบนอกสุด มันขมและมีสารที่ขับปัสสาวะตามธรรมชาติ ส่วนกล้วยลูกนั้นสุกจัดเกินไป มีน้ำตาลธรรมชาติสูงมาก พอรวมกันร่างกายเลยตื่น ไม่ใช่เพราะมาก แต่มาจากผิดจังหวะ
ฟังแล้วมันไม่ใช่แค่ว่ากินดีหรือกิน healthy แต่คือกินให้ถูกกับช่วงเวลาของร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลายคนกินอย่างถูกต้อง แต่กินผิดเวลา ร่างกายก็ยังต้องตื่นมาเคลียร์ของที่ไม่ควรมีตอนนั้นอยู่ดี เพราะร่างกายจะจำว่า ทุกคืน เวลานี้ต้องขับบางอย่างออกไป และมันทำโดยไม่ถามเราด้วยนะครับ
แปลว่าอาการตื่นกลางดึกแบบไม่มีสาเหตุ อาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือพฤติกรรมซ้ำที่เราสร้างเองโดยไม่รู้ตัว
หมออยากให้เราลองคิดว่า ร่างกายก็เหมือนบ้าน ถ้ามีใครกดกริ่งหน้าบ้านตอนตี 2ทุกคืน เราอาจคิดว่าเป็นลมหรือแมวเดินผ่าน แต่ถ้ากดทุกวันเวลาเดิม นั่นอาจไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันคือระบบแจ้งเตือนที่เราเคยเปิดไว้แล้วลืมปิด แล้วสาเหตุนั้นบางทีไม่ได้อยู่ที่เสียง แต่อยู่ที่ของบางอย่างที่เราวางไว้ทุกคืน เช่น อาหาร ของว่าง หรือแม้แต่เครื่องดื่มสุขภาพที่เราคิดว่าดี
หนูว่าหลายคนคงเริ่มอยากรู้แล้วค่ะ ว่าแล้วของว่างแบบไหนกันแน่ที่ควรหลีกเลี่ยง แบบไหนที่ร่างกายยอมรับได้โดยไม่ต้องปลุกเรา
ก่อนจะไปถึงตรงนั้น หมอขอถามคุณนุ่นกลับหน่อยครับ ในประสบการณ์ของคุณ คุณเคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหม ที่เหมือนผู้ป่วยทำทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ตื่นตรงเวลาเดิมเหมือนมีนาฬิกาซ่อนอยู่ในร่างกายบ้างไหม
เคยเลยค่ะ หนูเคยดูแลคนไข้ที่นอนดีมาตลอดชีวิต แต่พออายุเริ่มเข้าเลข7กลับตื่นตี 3ตรงเป๊ะทุกวัน พอเราสืบย้อนดูถึงรู้ว่าเขาเปลี่ยนนิสัยใหม่แค่หนึ่งอย่าง คือกินน้ำสมุนไพรกล่องทุกคืนก่อนนอน เพราะอยากลดความดัน ทั้งที่ในกล่องนั้นมีน้ำตาลเกือบ 15 กรัม แล้วเขาไม่เคยรู้เลย
แบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่หมออยากให้ทุกคนระวัง ไม่ใช่แค่ดูว่าเรากินอะไร แต่ต้องดูว่าร่างกายเราต้องทำอะไรเพิ่ม เพราะของสิ่งนั้น และนั่นคือจุดที่ร่างกายเริ่มตื่น แม้เราจะอยากนอนต่อแค่ไหนก็ตาม
แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าร่างกายเราตื่นเพราะปริมาณ หรือเพราะประเภทของสิ่งที่เรากิน
คำถามดีมากครับ และคำตอบนี้แหละ คือสิ่งที่เราจะคุยกันในตอนต่อไป อาหาร 8 อย่างที่หมอกำลังจะเล่าไม่ได้แค่กินได้ แต่มันจะเปลี่ยนวงจรการนอนของเราแบบไม่ต้องใช้ยาเลยครับ งั้นหมอขอเริ่มจากอันดับ 8 เลยครับ ถั่วลูกไก่หรือ chickpeas ไม่ใช่แค่มีโปรตีนกับไฟเบอร์สูงนะครับ แต่ในถั่วเม็ดเล็ก ๆ นี้มีทริปโตแฟนที่เป็นสารตั้งต้นของเซโรโทนิน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินตอนเราหลับ นอกจากนั้นยังมีแมกนีเซียมสูงตามธรรมชาติ ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว หมอเคยเจอคนไข้ที่นอนไม่ลึกมาหลายเดือน ลองเปลี่ยนจากของหวานก่อนนอน มาเป็นถั่วลูกไก่นิดเดียว ผลคือกลับไปหลับลึกได้ใน 3 คืนครับ
ฟังแล้วมันเหมือนว่าการนอนหลับดีไม่ได้เริ่มที่หมอนหรือแสงรบกวน แต่มาจากจานข้าวเย็นของเราด้วยนะคะ
ถูกเลยครับ เพราะอาหารบางอย่างไม่ได้ทำให้อิ่มอย่างเดียว แต่มันบอกสมองว่าพักได้แล้ว หรืออย่าเพิ่งพัก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
คุณผู้ชมเคยเจอไหมคะ แบบกินแค่ของเบาๆก่อนนอน แต่กลับรู้สึกเหมือนสมองยังวิ่ง ทั้งที่ร่างกายนิ่งไปแล้ว บางทีมันอาจไม่ใช่ความเครียด แต่คือพลังงานบางอย่างที่ยังค้างอยู่ในระบบ
ต่อไปอันดับ 7 ครับ ข้าวโอ๊ตอุ่นๆ หลายคนคิดว่าเหมาะแค่กับคนลดน้ำหนัก แต่จริงๆ แล้วมันช่วยเรื่องการนอนได้ดีมาก ข้าวโอ๊ตคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ค่อยๆ ปล่อยน้ำตาล ซึ่งช่วยให้เซโรโทนินหลั่งต่อเนื่อง และเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินได้ลื่นไหลทำให้การนอนต่อเนื่องยาวขึ้น ไม่สะดุดกลางดึก
แล้วถ้าเทียบกับผลไม้อย่างกล้วยล่ะคะ เพราะหลายคนก็ใช้กล้วยช่วยให้นอนง่ายเหมือนกัน
กล้วยก็มีทริปโตแฟนครับ แต่ข้อเสียคือถ้าสุกมากน้ำตาลจะสูงมากเช่นกัน แล้วน้ำตาลนั่นแหละที่ร่างกายต้องรีบเคลียร์ออกตอนหลับ ข้าวโอ๊ตไม่มีปัญหานั้น แถมยังให้เบต้ากลูแคนที่ช่วยลดระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดตอนกลางคืนอีกด้วย แล้วคุณนุ่นคิดยังไงครับ คนไทยเราเองดูเหมือนจะคุ้นกับการมีของว่างหลังอาหารเย็นมากพอสมควร โดยเฉพาะพวกผลไม้รสหวาน หรือขนมหวานเบาๆ คุณเคยเจอเคสที่เขาคิดว่าแค่นี้ไม่เป็นไร แล้วจริงๆ ร่างกายเขาสะเทือนไหมครับ
เยอะเลยค่ะ เคยมีเคสหนึ่งที่คนไข้กินวุ้นมะพร้าวใส่น้ำผึ้งทุกคืน เพราะคิดว่าเบากว่าของทอด แล้วตื่นตรงเวลาทุกวัน ทั้งที่คิดว่าหลับสนิท สุดท้ายเราวัดระดับน้ำตาลตอนดึก พบว่ามีพีคน้ำตาลแฝงอยู่ช่วงตี 2เป๊ะๆ ร่างกายเลยต้องขับออก แถมยังเจอ dehydration ตอนตื่นโดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าใครรู้สึกว่าร่างกายตื่นก่อนนาฬิกาเป็นประจำ อาจต้องเริ่มมองพฤติกรรมอาหารของเราด้วยมุมใหม่ ไม่ใช่แค่ว่ามัน healthy ไหม แต่ร่างกายต้องทำงานอะไรเพิ่มหลังจากเรากินสิ่งนั้นเข้าไปหรือเปล่า
ใช่เลยครับ แล้วอันดับ 6 ของหมอคือเมล็ดฟักทอง อาจดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยสังกะสี ไขมันดี และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสารสื่อประสาทที่ช่วยให้นอนหลับ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สวิงตอนกลางดึก หมอแนะนำให้กินคั่วอ่อนๆ ไม่ใส่เกลือ ก่อนนอน 1-2 ช้อนโต๊ะก็พอครับ
แล้วแบบนี้คนที่มีปัญหานอนหลับเพราะขาตึงหรือตะคริวตอนดึกก็จะได้ประโยชน์จากเมล็ดฟักทองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตะคริวบ่อยตอนดึกมักเกี่ยวกับแมกนีเซียมขาด หรือโพแทสเซียมไม่สมดุล เมล็ดฟักทองช่วยเติมแมกนีเซียมได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยครับ ส่วนอันดับ 5 ปลาซาดีนในน้ำมันมะกอก นี่เป็นของที่หมอชอบมากครับ เพราะมีโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบในระบบประสาท และมีโปรตีนดูดซึมง่าย ที่ช่วยควบคุมกลูโคสให้คงที่ และที่สำคัญคือมีวิตามินดี ซึ่งช่วยให้สมองควบคุมวงจรหลับตื่นได้ดีขึ้น แค่กิน1ช้อนหรือครึ่งกระป๋องกับข้าวเล็กน้อย ก็ช่วยให้สมองไม่รู้สึกเหมือนขาดแดดในวันที่ไม่ได้ออกนอกบ้านเลยครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราเริ่มได้ตั้งแต่อันดับ 8 ถึง 5 แล้วนะคะ และที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่ช่วยให้นอนดีขึ้น แต่แต่ละอย่างก็ยังเบาไตเบาสมองได้ด้วยจริง ๆ
ใช่ครับ และเรายังเหลืออันดับ 4 ถึง 1 ที่หมอเชื่อว่าหลายคนไม่เคยนึกถึงเลยด้วยซ้ำ อันดับ 4 คือฟักทองนึ่งครับ หลายคนคิดว่าฟักทองคือของหนัก แต่จริงๆ ถ้ากินในปริมาณพอเหมาะ ฟักทองมีทริปโตแฟนที่ช่วยสร้างเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับลึกขึ้นได้ ฟักทองยังมีไฟเบอร์สูง ช่วยให้ระบบน้ำตาลในเลือดนิ่งตอนกลางคืน ซึ่งสำคัญมาก เพราะน้ำตาลที่เหวี่ยงคือหนึ่งในตัวปลุกอันดับต้นๆของร่างกายโดยไม่รู้ตัว
หมอเคยเจอเคสที่คนไข้เปลี่ยนแค่มื้อก่อนนอนจากขนมเป็นฟักทองนึ่ง แล้วบอกว่าหลับได้นานขึ้นจาก 4 ชั่วโมงเป็นเกือบ 6 ชั่วโมงเลยค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยครับ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้อิ่ม แต่ต้องการให้ร่างกายไม่ต้องทำงานเพิ่มระหว่างหลับ ต่อมาอันดับ 3 คือข้าวบาเล่อุ่นๆ หลายคนกลัวแป้ง แต่จริงๆ ข้าวบาเล่เป็นพรีไบโอติก ช่วยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้ทำงานตอนกลางคืนได้สมดุล และที่สำคัญคือข้าวบาเล่มีแมกนีเซียมธรรมชาติ ช่วยคลายกล้ามเนื้อ และลดอัตราการตื่นในช่วง Deep Sleep หมอแนะนำให้ต้มแบบจืดๆ ผสมงาดำคั่วนิดเดียว ไม่ต้องปรุงหวานเลยครับ
ฟังแล้วเหมือนลำไส้ก็มีบทบาทต่อวงจรการนอนด้วย
ใช่ครับ เราเคยเข้าใจว่าการนอนคือเรื่องของสมองอย่างเดียว แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าลำไส้ก็มีนาฬิกาชีวิตของมัน ถ้าเรากินอะไรที่ไปรบกวนนาฬิกานั้น เช่น ของมันจัดหรือรสจัดก่อนนอน ลำไส้จะผลิตสารอักเสบเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาการนอนในระยะยาวได้เลย
แล้วอันดับ2คะ
อันดับ 2 คือเมล็ดฟักทองอบอุ่นๆ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ อันนี้เล็กแต่พลังใหญ่ เมล็ดฟักทองเป็นหนึ่งในแหล่งแมกนีเซียมและสังกะสีธรรมชาติที่ดีที่สุด แมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ส่วนสังกะสีช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่เกี่ยวกับการสร้างเมลาโทนิน และที่สำคัญ เมล็ดฟักทองมีโปรตีนเล็กน้อยที่ช่วยให้น้ำตาลในเลือดนิ่ง ไม่เหวี่ยงเหมือนการกินของหวานเปล่าๆ
หนูเพิ่งรู้เลยค่ะ ว่าแม้แต่ของกินเล่นเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮอร์โมนนอนได้ขนาดนี้
หลายคนมองข้ามครับ และสุดท้ายอันดับหนึ่งที่หมออยากแนะนำที่สุดก็คือน้ำข้าวกล้องหอมมะลิอุ่นๆครับ ไม่ใช่ข้าวกล้องปั่นนะ แต่คือน้ำต้มข้าวกล้องแบบอุ่นๆที่กรองเอากากออก จะได้แร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระจากข้าวเต็มๆ โดยไม่ต้องเคี้ยว น้ำข้าวกล้องช่วยให้น้ำตาลในเลือดนิ่ง แถมยังช่วยให้ตับและไตพัก เพราะไม่ต้องย่อยอะไรเพิ่ม และที่สำคัญคือมันอุ่นพอดีเหมือนกล่อมระบบประสาทก่อนนอน
หนูรู้สึกเลยค่ะว่าทั้ง 8 อย่างนี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้นอน แต่เหมือนมันกำลังสื่อสารกับร่างกายว่า คืนนี้คุณปลอดภัยนะ หลับได้เลย
ใช่ครับ เพราะการนอนของคนวัย 60 บวก ไม่ได้แปลว่าเรานอนหลับ แต่แปลว่าร่างกายอนุญาตให้เราหลับ และถ้าเรารู้ว่าร่างกายฟังเราอยู่ เราก็สามารถพูดกับมันได้ ผ่านสิ่งเล็กๆ ที่เรากินก่อนนอนนี่แหละครับ
แล้วถ้ากินถูกทุกอย่างแล้ว ยังนอนไม่หลับอยู่ดีล่ะคะ เราควรสงสัยอะไรต่อเป็นอันดับแรก
คำถามนี้ดีมากครับ และเป็นจุดที่เราจะไปต่อกันในเฟสถัดไปเลย เพราะอาหารอาจไม่ใช่จุดจบของปัญหา แต่มันอาจเป็นแค่ชั้นแรกของระบบที่ยังไม่สมดุลอยู่ได้ครับ
ถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วเราจะเห็นเลยนะคะว่า การตื่นกลางดึกมันไม่ใช่เรื่องเล็กที่ควรมองข้ามอีกต่อไป เพราะมันอาจเป็นเสียงเบาๆ ที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ยังมีบางอย่างที่ไม่สมดุล โดยเฉพาะกับระบบน้ำระบบน้ำตาล ที่หลายคนไม่รู้เลยว่ามันซ่อนอยู่ในของว่างเล็กๆ ก่อนนอนแทบทุกวัน หนูชอบมากเลยค่ะ ที่ลุงหมอบอกว่าไม่ใช่แค่หยุดกิน แต่คือเลือกอาหารที่ร่างกายวางใจ เพราะพอคิดแบบนั้นมันไม่รู้สึกว่าเรากำลังอด แต่เหมือนเราแค่เปลี่ยนวิธีดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเฉยๆ
หมออยากให้ทุกคนมองอาหารเหมือนคนเฝ้าบ้านครับ ถ้าเราให้คนไว้ใจเฝ้า บ้านก็หลับสนิททั้งคืน ไม่ต้องลุกมาตรวจซ้ำ แต่ถ้าให้คนแปลกหน้าเฝ้า แม้จะตัวเล็ก น่ารัก หรือดูไม่อันตราย เราก็จะนอนไม่หลับโดยไม่รู้ตัว และนี่คือความต่างของการเลือกอาหารก่อนนอนแบบรู้กับแบบเดา
งั้นคืนนี้ถ้าคุณรู้สึกอยากลองอะไรสักอย่าง แทนที่จะหยิบนมเย็นหรือผลไม้หวานที่คุ้นมือ ลองเลือก1ใน 8 อย่างที่เราคุยกันวันนี้ค่ะ จะเริ่มจากโยเกิร์ตไม่หวานกับเชอร์รี่ หรือโอ๊ตอุ่นกับกล้วยก็ได้ แต่ที่สำคัญคือ อย่าลืมสังเกตตัวคุณเองหลังตื่น ว่ารู้สึกต่างจากคืนก่อนไหม หนูอยากชวนทุกคนลองทำเป็นสูตร 8 วัน วันละ 1 อย่าง ลองเวียนไปทีละสูตร แล้วเขียนไว้สั้นๆ แค่ว่า เมื่อคืนตื่นกี่ครั้ง หรือตอนตื่นเช้าสดชื่นไหม
มันเหมือนเราทำให้ร่างกายเป็นเพื่อน ที่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นทีละวัน
หมออยากเสริมตรงนี้นิดหนึ่งครับ หลายคนมองการเปลี่ยนอาหารเหมือนกับการไดเอท คือทำแล้วต้องเห็นผลทันที แต่จริงๆ แล้วแค่คนเริ่มตั้งใจฟังตัวเอง ก็ถือว่าเปลี่ยนไปมากแล้วครับ เพราะบางครั้งการที่เราตื่นกลางดึก มันไม่ได้อยากให้เรากังวล แต่มันอยากให้เรากลับมาดูแลมันอย่างถูกจังหวะเท่านั้นเอง หมอไม่อยากให้ใครต้องหลับด้วยความระแวงครับ แค่เลือกสิ่งที่ไม่กระตุ้นร่างกาย ก็เหมือนเปิดไฟอ่อนๆ ให้หัวใจ ว่าเราดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องกลัวตัวเอง เพราะการนอนที่ดีไม่ได้เริ่มจากเตียง แต่เริ่มจากการรู้ว่าเรากำลังให้ร่างกายได้พักจริง ๆ หรือเปล่า
และนี่คือรายการสูงวัยใกล้หมอ ที่เราคุยกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความรู้ พบกันทุกสัปดาห์กับบทสนทนาที่จะทำให้คุณรู้ทันร่างกายตัวเองแบบไม่ต้องเปิดตำรา ฝากกดติดตามรายการไว้ด้วยนะคะ คืนนี้หลับลึกขึ้น ขอให้ตื่นมาด้วยใจที่สดใหม่ค่ะ